สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะพาไปดูอุปกรณ์ที่ผมใช้อัดคลิปที่หลายๆคนเนี่ยถามผมมาว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรอัดคลิปใช้กล้องยังไงจัดไฟยังไงผมก็จะมาโชว์ในคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำของช่อง Ball Thatthana เลยนะครับแล้วมันก็พอดีกับเมื่อประมาณ สองสาม คลิปที่ผ่านมาผมทำคลิปเกี่ยวกับการ Live สดแบบมือโปรผ่าน โอ บี เอส นะครับซึ่งจะมีการสอนการตั้งค่าด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้บอกอุปกรณ์นะครับว่ามันมีอะไรบ้างใช้กล้องยังไงก็ถ้าใครอยากรู้ก็มาดูตัวอย่างได้ในคลิปนี้นะครับอย่ามาดูกันเลยครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นคอนโดของผมนะครับหรือว่าเป็นสตูดิโอนั่นเองคือเป็นทุกอย่างนะครับอยู่ในห้องนี้นะทั้งหมดนะครับแคบๆในคลิปเนี่ยอาจจะดูกว้างกว่านี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยแคบมากนะครับแล้วก็ในมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ผมเนี่ยอัดคลิปประจำนี่เป็นโต๊ะทำงานของผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาไล่ดูแต่ละอันเลยนะครับก็เริ่มต้นเลยนะครับอันนี้ก่อนดีกว่านะครับเป็นคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้สำหรับการทำงานตัดต่อนะครับรุ่นนี้คือ Lenovo Legion ห้า นะครับซึ่งตัวนี้มันก็ประสิทธิภาพการทำงานแบบเหลือๆนะครับแบบใช้เล่นเกมอะไรได้หมดนะครับสำหรับ ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็นของ เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen ห้า นะครับน่าจะเป็นซีรีส์ สี่พันหกร้อย เอช นะครับแล้วก็สำหรับการ์ดจอก็เป็นตัวนี้ครับตัวแรงอ่าเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ถ้าจะไม่ผิดก็เป็นรุ่น สองศูนย์ห้าศูนย์ Ti หก กิก นะครับก็ใช้สำหรับตัดต่อเล่นเกมได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยใช้ตัดต่อเยอะแล้วมันต้องใช้แรงของคอมนะครับอย่าง ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอเยอะผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ทำงานทั่วไปเนี่ยก็จะใช้รุ่นไหนก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยผมก็จะมีเป็นสองจอด้วยนะครับก็จะมีเป็นมอนิเตอร์แล้วก็ต่อเข้ากับตัวตัวแล็ปท็อปตัวนี้มันก็จะได้มาเป็นสองจอแบบนี้เวลาที่ผมทำงานแบบคือต้องเปิดสองหน้าต่างอะไรเงี้ยก็จะสะดวกนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมาดูเป็นตัวนี้ดีกว่าอุปกรณ์อัดเสียงนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Audio Interface นะครับเป็นรุ่น Artesia เอ สองสอง เอ็กซ์ ที นะครับก็สำหรับเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมจะไม่ได้อัดเสียงจากกล้องเลยนะผมจะต่อเป็นแบบผ่านไมค์แบบนี้นะครับนี่แล้วก็ต่อเข้าคอมมาแล้วสังเกตว่าไมค์ผมเนี่ยจะอยู่ข้างบน แบบนี้นะครับ เวลาที่ถ่ายคลิปเนี่ยทุกคนเนี่ยจะไม่เห็นไมค์ของผมเพราะว่ามันจะอยู่เหนือเฟรมนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือแล้วแต่เลยนะครับผมถนัดแบบนี้เพราะว่าผมไม่ต้องการให้ตัวไมค์เนี่ยมันมาอยู่ในเฟรมนะครับผมก็เลยทำแบบนี้เนาะแต่ก็จะยุ่งยากเวลาที่จะมาประกบคลิปเวลาตัดต่ออย่างเงี้ยก็ต้องแบบมาซิงค์ตัวเสียงเข้ากับภาพที่กล้องก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าผมก็ชอบแบบนี้นะครับอันนี้คือแล้วแต่เลยสำหรับตัวไมค์ที่ผมใช้นะครับอันนี้ก็เป็นยี่ห้อ Artesia เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วอ่ะมันมาเป็นเซตนะครับทั้งตัว Audio Interface นะครับที่จะแปลงเสียงไมค์เข้าคอมนะครับแล้วก็ตัวไมค์เนี่ยเซตเดียวกันซึ่งเซตเนี้ยมันน่าจะเรียกว่าเซต Artesia เอ อาร์ บี สี่ นะครับมีทั้งไมค์มีทั้งตัว Audio Interface นะครับสามารถให้เราอัดเสียงได้เลย แล้วสำหรับตัวไมค์ตัวนี้นะครับ มันเป็นไมค์ที่เรียกว่าไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเก็บเสียงได้แบบละเอียดกว่านะครับ แต่ตัวนี้ก็มีข้อเสียนะครับ มันคือถ้าเกิดเราอยู่ในห้องที่มีเสียงรบกวนเยอะนะครับ หรือว่าอยู่ติดถนนอะไรเงี้ย มันจะจับเสียงได้หมดเลยนะสำหรับไมค์ตัวนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียสำหรับไมค์คอนเดนเซอร์ ถ้าใครอยู่ในห้องที่เสียงดังนะครับ อาจจะดูเป็นไมค์แบบ dynamic ดีกว่านะครับ แต่ว่าไมค์ dynamic เนี่ยมันก็จะต้องเอามาจ่อที่ปากนะครับ ไม่งั้นเสียงไม่ออกเนาะ อันนี้ก็ต้องไป weight ดูว่าเราจะใช้ไมค์แบบนี้คอนเดนเซอร์หรือว่าไมค์แบบ dynamic นะครับ นอกจากนั้นก็มาถึงตัวพระเอกของเรานะครับ กล้องตัวนี้เป็น Canon นะครับ อี โอ เอส อาร์ พี นะ เป็น mirrorless แบบ full frame นะครับ ตัวเล็กสุด แต่ว่าให้ภาพที่แบบอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเป็นมีพื้นหลังแบบเบลอนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวเลนส์ด้วยนะ เลนส์อันนี้ผมใช้เป็น Canon อาร์ เอฟ สามสิบห้า มอมอ นะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ก็ได้ภาพที่เบลอตามคลิปที่เห็นนะครับ ตัวนี้ต่อมานะครับ ก็มาดูตัวนี้ดีกว่า อ่า เป็นไฟนะครับ ไฟสตูดิโอของผม ยี่ห้อ Tolifo นะครับ อี เอฟ หกศูนย์ ดับเบิลยู เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูแล้วกัน อ่า อันนี้คือเป็นแสงที่ได้นะครับ แล้วก็ปกติผมก็นั่งเก้าอี้ตรงนี้เนาะ เนี่ย ก็จะได้เป็นฉากแบบนี้นะครับ ที่ผมถ่าย สำหรับไฟตัวนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือแล้วแต่งบประมาณนะครับ แต่ว่าสำหรับผมอ่ะมันสำคัญมาก เพราะว่าห้องของผมอ่ะไฟมันไม่ค่อยดี มันค่อนข้างจะมืดนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ไฟตัวนี้มันจะแบบคือแสงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ภาพมันจะแตกๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ผมมากนะครับ Tolifo อี เอฟ หกศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ สำหรับอันนี้ใช้เป็นแบบโคมไฟแบบรังผึ้งนะครับ มันจะได้แสงที่แบบโฟกัสนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ดีกว่า เป็นแบบเหมือนฉากหลังนะครับ อันนี้ นี่ก็จะเป็นแค่นี้แหละครับ เป็นมุมโซฟาแล้วก็โต๊ะแล้วก็ต้นไม้ตรงนี้นะครับ แบบที่ผมถ่ายคลิปประจำนะครับ ก็จะเป็นมุมที่ผมถ่าย อันนี้แล้วแต่นะครับ พอดีว่ามันแบบเป็นมุมทะแยงพอดีเห็นปะมันก็จะแบบคือห้องมันเล็กด้วยเนาะ พอถ่ายแบบตรงๆอ่ะมันก็อาจจะแคบนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าแบบทะแยงไปอย่างเงี้ย มันก็จะมีระยะแบบมีพื้นที่เหลือแบบพื้นหลังให้มันเบลอนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ สิ่งที่จำเป็นเลยนะที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ก็คืออันนี้เก้าอี้นะครับ เก้าอี้สุขภาพนะครับ Ergo Trend นะครับ อันนี้ไม่มีใครสปอนเซอร์ แต่ว่าผมก็แนะนำเพราะว่ามันเกี่ยวกับสุขภาพไงสำหรับผมเนี่ยสำคัญมากนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมใช้เป็นเก้าอี้ปกติ แล้วคราวนี้ปวดหลังมากนะครับ จนแบบคือหมุนคอไม่ได้ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้ สิ่งที่มันทำได้ก็คือตรงเบาะตรงนี้นะครับ มันสามารถเลื่อนแบบเลื่อนออกมาได้นะ เหมือนแบบรถแบบรถยนต์สมัยใหม่เงี้ยที่แบบเออเลื่อนเบาะออกมาได้นะครับ ให้มันยาวขึ้น แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับเอนได้นะครับ แล้วก็มันจะมีที่ด้านหลังตรงนี้ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ แบบนี้ อ่าผมโชว์ให้ดูนิดนึงนะครับ เป็นการทดสอบสินค้าเลยทำได้ป่าวะ อ๋อแค่ยกนะครับตรงนี้ แป๊บนึง มันหนักเหมือนกันเนี่ย อันนี้ถือมือเดียว นี่ครับดึงขึ้นเห็นไหม แล้วก็เพิ่มขึ้นมาได้นะครับมันก็จะมีเป็น step แบบนี้อ่าก็สะดวกสบายมากแล้วก็รวมถึงมีที่พิงคอตรงนี้นะ นี่ก็สามารถปรับได้อย่างที่เห็นนะครับปรับขึ้นลงได้แบบนี้นะ ก็ support คอได้ดีนะครับแล้วที่สำคัญเลยที่สุดนะสำหรับเก้าอี้ตัวนี้คือมันปรับตรงนี้ได้นะครับ ที่วางแขนเนี่ยมันปรับขึ้นลงได้ทำไงวะแป๊บนึงนะอ๋อนี่ นี่ครับ ตรงนี้สำคัญเพราะว่าตรงนี้มันควรจะ เป็นแบบระนาบเดียวกันกับโต๊ะของเรานะครับแบบนี้ถ้าเป็นเก้าอี้แบบถูกๆอย่างเงี้ยจะทำไม่ได้นะครับแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยปวดไหล่นะเพราะฉะนั้นเก้าอี้ตัวนี้สำคัญสำหรับผมมากนะครับอ่าผมลองนั่งให้ดูนะครับก็เวลาที่ผมทำงานก็จะเป็นวิวแบบนี้นะครับก็นั่งทำงานไปนะครับคลิกๆทั้งวันนี่แหละครับ ก็นี่ไฟสตูดิโอนะครับไมค์อยู่ข้างบนแบบนี้สองจอแบบนี้นะครับต่อมาผมจะเล่าให้ฟังถึง step การทำงานของผมแล้วกันว่าเวลาที่ผมจะทำคลิปเนี่ยผมทำยังไงหลักๆนะครับก็คือผมต้องหาไอเดียมาให้ได้ว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเขียนเป็นสคริปต์เพราะว่าถ้าผมไม่เขียนสคริปต์เนี่ยด้วยความที่ผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมก็จะพูดแบบออกทะเลไปเรื่อยแหละครับเพราะฉะนั้นสคริปต์มันก็จะทำให้ผมเนี่ยอยู่กับหัวข้อที่มันสำคัญนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้เขียนสคริปต์นะเพราะว่ามันเหมือนเป็นสิ่งที่ผมรู้อยู่แล้วนะครับก็อุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็ไม่ยากนะครับแต่ถ้าเป็นหัวข้อที่ผมไม่รู้หรือว่าหัวข้อที่ผมเนี่ยตั้งใจทำเป็นพิเศษผมก็จะเขียนสคริปต์มาก่อนแล้วก็จะพูดตามสคริปต์นั้นครับหลังจากนั้นพอผมอัดเสร็จนะครับคือผมไม่ได้อัดแบบ take เดียวเลยนะอย่างที่เห็นคือผมตัดกระจายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบ อาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งแล้วก็อาจจะไม่มั่นใจนะครับลองทำแบบนี้ก่อนได้นะครับก็คือเราเขียนสคริปต์มาก่อนแล้วเราก็แบบคือพูดตามสคริปต์นะครับหรือว่าอย่างน้อยที่สุดอะคือถึงแม้ว่าเราจะแบบ แบบคิดว่ามันยากนะเวลาที่เราเขียนสคริปต์แล้วมาอ่านสคริปต์อัดอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบคือมันกดดันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราอย่างน้อยที่สุดอ่ะเราก็จะเหมือนมีไอเดียนะเพราะว่ากว่าที่เราจะเขียนสคริปต์ใช่ไหมครับเราก็คิดมาก่อนใช่ป่ะแล้วเราก็เขียนนะครับเสร็จแล้วเราก็มาอ่านอย่างเงี้ยก็เท่ากับเราเหมือนทวนตัวเองสัก สองสาม ครั้งไปในตัวนะครับหลังจากนั้นพอผมอัดเสร็จนะครับผมก็จะเอาพวกไฟล์อย่างเงี้ยเข้าคอมนะครับแล้วผมก็จะตัดก็คือตัดด้วยคอมเนี้ยแหละครับที่ผมใช้สำหรับโปรแกรมที่ผมใช้ตัดต่อนะครับจะเป็น Adobe Premiere Pro นะครับหลังจากนั้นผมก็ตัดคลิปนะครับซึ่งส่วนใหญ่ผมจะตัดคลิปเองนะแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงตอนนี้นะครับแต่ว่าพอแบบทำไปเรื่อยๆมันก็เริ่มเยอะเนาะพอแบบ process อะไรเงี้ยทั้งแบบเขียนสคริปต์นะครับอัดอย่างเงี้ยแล้วก็มีงานอื่นด้วยก็เลยผมก็หาแบบคนที่จะมาช่วยตัดนะครับก็หลังจากคลิปนี้ไปก็น่าจะมีคนช่วยตัดนะครับเสร็จแล้วก็อัพคลิปนะครับแล้วก็เขียนรายละเอียดคลิป แล้วก็อัพขึ้น YouTube นะครับตามเวลาที่เราเนี่ยเห็นว่าเหมาะสมนะครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าช่วงแบบหัวค่ำอะไรเงี้ยหรือว่าแบบบ่ายๆเย็นๆอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับที่จะลง YouTube ก็คนเนี่ยอาจจะแบบคือช่วงบ่ายก็เริ่มว่างแล้วใช่ปะล่ะแล้วก็เริ่มแล้วก็ช่วงหัวค่ำเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานนะครับกำลังกินข้าวอะไรเงี้ยก็ดูได้เนาะแล้วส่วนเสาร์อาทิตย์วันหยุดอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยลงเพราะว่าคนเนี่ยก็ไปเที่ยวใช่ปะส่วนใหญ่นะครับแล้วผมก็อยากไปเที่ยวด้วยก็เลยจะไม่ได้ลงช่วงนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังนะครับทั้งสถานที่ทั้งอุปกรณ์ที่ผมใช้แล้วก็รวมถึง process ที่ผมทำคลิป YouTube ขึ้นมานะครับลิงก์อุปกรณ์ที่ผมใช้ถ้าใครอยากรู้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอลองไปดูได้นะครับแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ผมก็จะไปตอบเนาะหรือว่าถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับการถ่ายคลิปนะครับเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาถามผมได้เช่นกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์หน่อยนะครับและถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกดติดตามได้โดยการกด Subscribe และกดเครื่องหมายกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับกดดูได้เลยนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่คลิปนั้นต่อครับ